มาดู หก ผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่มีชีวิตแทบจะเป็นอมตะเลยล่ะในเรื่องวันพีซนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีนะครับแข็งแกร่งสุดๆจนเป็นอมตะกรณีนะครับที่สามารถมอบความอมตะให้กับคนอื่น หรือกรณีนะครับที่สามารถเป็นอมตะได้นะครับด้วยอายุขัยของตนเองอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับเดาๆได้เลยนะอาจจะมีคนที่คุณนั้นรู้อยู่แล้วก็เป็นไปได้มาพบกับช่อง
สวัสดีครับกลับมา
OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชนะครับย้ำนะผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่มีความสามารถนะครับด้วยพลังผลปีศาจของเขาหรือความแข็งแกร่งร่างกายของเขานั้นเปรียบเสมือนว่าเขานั้นเป็นอมตะเลยล่ะในเรื่องวันพีชนะครับอมตะเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยมีชีวิตอยู่ได้แสนปีพันปีนะบางคนนั้นนะครับก็ตามอายุขัยตัวเองเนี่ยร้อยปีอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าต่อให้ใครมาฆ่าเขาเลยเนี่ยเขานั้นก็ไม่ตายนะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจของเขานะครับที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้นะครับหรือนะครับความสามารถพลังผลปีศาจที่แบบว่าอาจจะให้คนอื่นก็ได้นะให้เป็นอมตะในเรื่องวันพีซนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับซึ่งก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับบรูคนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลโยมิโยมิผลแห่งการคืนชีพถ้าพูดถึงตัวละครอมตะสักตัวหนึ่งในเรื่องวันพีซนั้นนะครับทุกคนนั้นก็คงจะนึกถึงบรูคเลยนะครับเพราะเขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับอย่างผลโยมิโยมิซึ่งความสามารถของพลังผลปีศาจนี้นะครับก็คือถ้าหากแบบว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้ตายลงไปใช่ไหมวิญญาณของเขานั้นนะครับจะไม่ได้กลับร่างเลยในทันทีนะครับแต่วิญญาณของเขานั้นจะไปที่ยมโลกก่อนและเขานั้นนะครับก็ต้องตามหาร่างของตนเองนะครับเพื่อที่จะคืนชีพในการกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าร่างกายจะเหลือเพียงแค่โครงกระดูกไปแล้วนะครับก็ยังสามารถคืนชีพได้จึงนับได้ว่าบรูคนั้นนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องวันพีซนะครับที่มีชีวิตอมตะนะครับเพราะถึงแม้ว่าตายไปแล้วก็ยังจะสามารถกลับมาที่ร่างของตนเองได้อีกและยังสามารถนะครับยังถอดวิญญาณออกจากร่างตัวเองได้ด้วยนะครับโดยสามารถผ่านทะลุทุกสิ่งทุกอย่างพูดคุยมองเห็นหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือคือถ้าผีเป็นยังไงนะครับบรูคก็เป็นอย่างนั้นแหละสามารถทำได้จึงทำให้นะครับบรูคนั้นนะครับก็ต้องติดอยู่ใน list แน่นอนสำหรับตัวละครในเรื่องวันพีซนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจที่สามารถเป็นอมตะได้นะครับคือตายแล้วก็สามารถวนเวียนกลับมาที่ร่างเดิมของตนเองได้อีกครั้งหนึ่งมาต่อที่ตัวละครที่สองนะครับอย่างจิวเวลรี่บอนนี่ผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่สามารถควบคุมอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือว่าผู้อื่นก็ได้นะครับอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นนะครับก็สามารถเป็นอมตะเลยก็ว่าได้สุดยอดพลังผลปีศาจนะครับที่ไม่ต้องพึ่งหมอศัลยกรรมเลยนะครับคือถ้าหากแบบว่าอยากจะเด็กตลอดนะครับก็สามารถนะครับใช้พลังผลปีศาจนี้นี่แหละในการทำให้ตนเองหรือผู้อื่นนั้นนะครับหน้าเด็กนะครับคือจริงๆผมไม่เป็นแล้วโจรสลัดผมไม่เปิดคลินิกดีกว่ารวยกว่าเยอะเลยด้วยความสามารถนี้นะครับโคตรโหดเลยนะครับสามารถลดอายุหรือว่าเพิ่มอายุนะครับของคนคนนั้นได้อย่างเช่นจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับอยากจะเด็กตลอดเวลาก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นเด็กทารกหรือว่าเด็กแบบว่าเด็กมากๆได้เลยหรืออยากให้ตัวเองนั้นนะครับแก่ม มากๆนะครับก็สามารถควบคุมได้ซึ่งพลังผลปีศาจนี้ความเทพของมันเลยก็คือ สามารถทำได้ทั้งของตนเองและคนอื่นนะครับซึ่งถึงแม้ปัจจุบันนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนว่าพลังผลปีศาจนี้มีความสามารถอะไรที่มันนอกเหนือกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่มันก็แน่นอนเป็นการบ่งบอกได้เลย ว่าถ้าพูดถึงนะครับพลังผลปีศาจสักหนึ่งผลนะครับที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นมีชีวิตได้ยืนยาวนะครับเปรียบเสมือนแบบว่าเป็นอมตะเลยนั่นแหละผลปีศาจของจิวรี่บอนนี่นะครับก็เป็นหนึ่งผลปีศาจและการที่ตอบโจทย์นะครับจึงทำให้เธอนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับเชื่อว่านะครับถ้ามีจริงในโลกของเราเลยเนี่ยโอ้โหคงเป็นที่ต้องการสุดๆเลยนะครับกับความสามารถในการลดอายุนะครับหรือว่าเพิ่มอายุนะครับของตนเองหรือผู้อื่นได้ มาต่อที่ตัวละครที่สามนะครับอย่างบารอนทามาโกะนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่สามารถพัฒนาร่างกายของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับโดยจะเป็นการวนนะครับจากการเป็นไข่นะครับสู่ร่างเต็มนะครับซึ่งความสามารถนี้ค่อนข้างจะโหดเลยอ่ะถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสมมุตินะครับเมื่อกินพลังผลปีศาจนี้ไปปั๊บนะครับเป็นไข่นะครับพอตายไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบพอตายไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็นไก่นะครับและพอไก่ตายไปแล้วนะครับก็จะวนกลายเป็นไข่อีกทีนึงเท่ากับว่านะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับเป็นอมตะในเรื่องวันพีซนะครับคือถ้าตายไปแล้วมันก็สามารถวนกลับมาได้ใหม่อีกครั้งนะครับวนไปเรื่อยๆมันก็เหมือนเป็นการเล่นของอาจารย์โอดานี่แหละที่เคยเกิดประโยคแล้วครับว่าไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันอาจารย์แกก็เลยทำวนให้เลยนะครับอาเองก็ไปคิดเองแล้วกันอะไรเกิดก่อนเมื่อฉันนั้นทำวนให้แล้วซึ่งแน่นอนนะครับจริงๆเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่โหดมากๆเลยนะเพราะว่านะครับหากฝึกฝนตนเองเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถพัฒนาตนเองได้นะครับแบบไร้ขีดจำกัดเลยแต่นะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจนี้นะครับในคลิปนี้เราบอกว่าใครนั้นแบบว่าใช้พลังผลปีศาจและเปรียบเสมือนว่านะครับเป็นอมตะในเรื่องวันพีชนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับบารอนทามาโกะกับพลังผลปีศาจนะครับที่สามารถเวียนวนตายเกิดได้นะครับจากการเป็นไข่ไข่ก็กลายเป็นไก่ไก่ก็กลายเป็นไข่อะไรเงี้ยวนไปเรื่อยๆเลยนะครับด้วยพลังผลปีศาจของเขามาต่อที่ตัวละครที่สี่นะครับสำหรับมัลโก้นกฟีนิกซ์นะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจพันสัตว์มายาหายากยิ่งกว่าสายโรเกียเสียอีกสำหรับผลโทริโทรินะครับโมเดลนกฟีนิกซ์นะครับก็คือพลังผลปีศาจที่ทำให้มัลโก้นั้นเป็นนกฟีนิกซ์ได้จึงทำให้เขานั้นนะครับก็สามารถนะครับเกิดขึ้นใหม่ได้นะครับด้วยพลังนกฟีนิกซ์ความสามารถของเขานั้นนะครับเป็นอะไรที่แบบครบครันมากๆเลยนะครับและก็อมตะด้วยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าตายไปแล้วนะครับก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับด้วยความสามารถนะครับของพลังผลปีศาจสายนี้จริงๆแล้วมันยังมีความสามารถอื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็นการฮิวตนเองฮิวคนอื่นนะครับรักษาใช่ไหมหรือแม้กระทั่งนะครับความสามารถของเปลวเพลิงสีฟ้านะครับที่แข็งแกร่งมากกว่าทุกเปลวเพลิงในเรื่องวันพีซนะครับจึงทำให้เขานั้นนะครับจะมีความหลากหลายมากๆในการต่อสู้นะครับแต่สิ่งหลักๆเลยที่เราทำคลิปนี้นะครับถ้าพูดถึงตัวละครหนึ่งตัวที่แบบถูกฆ่าตายไปแล้วและเกิดมาใหม่นะครับเปรียบเสมือนเป็นอมตะในเรื่องวันพีซ พลังผลปีศาจของมัลโก้นั้นนะครับอย่างนกฟีนิกซ์ก็เป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่หลายคนนั้นต้องคิด จึงทำให้มัลโก้นั้นก็สามารถรอดตายมาได้นะครับจากหลายสถานการณ์นะครับแม้กระทั่งนะครับเจอกับจักรพรรดิอย่างหนวดดำอะไรอย่างนี้ก็สามารถรอดได้ เพราะด้วยความสามารถพลังผลปีศาจนะครับที่สามารถเกิดใหม่ได้ของเขานี่เองมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับไคโดผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับอย่างผลอุโออุโอผลปลานะครับที่สามารถกลายเป็นมังกรได้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เชิงว่าเอ้ยพลังผลปีศาจของไคโดนั้นทำให้ไคโดเป็นอมตะ แต่มันเป็นภาพรวมและการที่ทำให้ไคโดนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าในเรื่องวันพีชมีการเกริ่นแหละครับว่าไคโดนั้นนะครับพยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนนะครับก็ไม่ตายหรือมีคนนั้นนะครับจะประหารชีวิตไคโดไคโดก็ไม่ตายด้วยเช่นกัน ซึ่งสิ่งนี้นะครับเปรียบเสมือนว่าชีวิตเขานั้นนะครับก็เป็นอมตะดีๆนี่แหละก็ด้วยความที่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาอาจจะเป็นทุนเดิมนะด้วยอาจจะเป็นนะครับสิ่งมีชีวิตที่มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกละหนึ่งและพลังผลปีศาจของเขานะครับอย่างผลปลานี่แหละอย่างผลมังกรของเขาที่ทำให้เขานั้นมีร่างกายที่ถึกอึดทนมากๆเลยนะครับเขานั้นแทบไม่มีบาดแผลในร่างกายของตนเองเลย คือถ้าจะมีบาดแผลนะครับก็นานๆครั้งใช่ไหมแต่คิดดูแล้วกันนะครับว่าไคโดนั้นนะครับที่แม้จะถูกประหารชีวิต หรืออะไรก็แล้วแต่มาอย่างยาวนานก็ไม่ตายนะครับนี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้เลย ว่าจริงๆแล้วบางทีพลังผลปีศาจไม่จำเป็นนะจะต้องมีเงื่อนไขว่าเออจะต้องฟื้นขึ้นมาใหม่รักษาตนเอง หรือว่ามีพลังผลปีศาจเพิ่มลดอายุได้ แต่เพียงแค่ว่าพลังผลปีศาจผลนั้นทำให้คุณแข็งแกร่งสุดๆนะครับบวกกับร่างกายนะครับที่โคตรทรงพลังของคุณนะครับก็สามารถทำให้คุณนั้นนะครับกลายเป็นอมตะดีๆในเรื่องวันพีชได้เลยนะครับใครจะมาฆ่าไคโดนะครับโอ้โหเป็นเรื่องยากเลยนะเห็นได้ชัดเลยในเรื่องวันพีชไคโดนั้นโดนกี่ทีนะครับโดนประหารหรือโดนอะไรนะครับก็บ่ตายสักทีมาต่อที่ตัวละครที่ หก อย่างลอนะครับผู้ใช้พลังผลโอเปโอเปนะครับจริงๆแล้วลอไม่ใช่คนที่เป็นอมตะในเรื่องวันพีชนะแต่อันนี้ผมขอใส่มาเป็นพิเศษละกันไอตัวนี้พิเศษนะเพราะว่าลอนั้นมีความสามารถของผลโอเปโอเปนะครับหากเขานั้นยอมสละชีวิตของตนเอง ก็จะสามารถมอบความเป็นอมตะนะครับให้กับผู้อื่นได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าพลังผลปีศาจนี้นะครับได้อย่างเสียอย่างนะโดยการสามารถมอบความเป็นอมตะให้กับคนอื่นได้นะครับแต่ตนเองนั้นต้องเสียชีวิตไปนะครับจึงทำให้มูลค่านะครับของพลังผลปีศาจนี้จึงสูงมากๆเลย ห้าพัน ล้านเบลีนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นก็ต้องตาต้องใจนะครับอยากจะได้พลังผลปีศาจนี้ด้วยความอมตะนะครับก็คือสามารถมอบชีวิตอมตะให้กับคนอื่นได้นะครับน่าเสียดายนะน่าจะมอบให้กับตนเองได้นะไม่งั้นใช้แล้วแน่นอน ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าผู้ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องวันพีซนะครับที่มีความสามารถนะครับที่จะเป็นอมตะได้นะครับเอาอย่างที่ผมบอกไปนะอมตะที่ผมหมายถึงไม่ได้หมายความว่าเออจะมีชีวิตอยู่ได้ร้อยปีพันปีนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับบางคนนั้นก็มีเงื่อนไขนะว่าจะต้องแก่ตาย หรือบางคนนั้นนะครับถึงแม้จะไม่ได้มอบความเป็นอมตะให้กับตัวเอง แต่ก็สามารถมอบให้คนอื่นได้อันวันนี้ก็ใส่มาให้มันครบเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องมีคนถามอีกทำไมไม่ใส่คนนั้นมาใส่คนนี้มาอ่านเราใส่ให้ในทุกเคสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสนะครับพลังผลปีศาจทำให้แบบว่า เป็นอมตะได้หรือบางคนแข็งแกร่งนะครับจนมีชีวิตเปรียบเหมือนเป็นอมตะหรือสามารถมอบความเป็นอมตะให้กับคนอื่นได้นะครับก็เรียกได้ว่าครบนะครับแทบจะทุกกรณีเลยนะครับอ่าและเพื่อนๆคิดว่ามีพลังผลปีศาจไหนอีกในเรื่องวันพีซนะครับที่สามารถสร้างความเป็นอมตะนะครับให้กับตนเองได้หรือคนอื่นได้ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ